เป็นคำถามที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับว่าจักรวาลของเราเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นจริง ๆ หรือว่าเป็นแค่การหมุนวนไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด วันนี้แหละครับ เราจะมาลองหาคำตอบกัน โดยดูจากสองมุมมองที่แบบต่างกันสุดขั้วเลย นั่นก็คือมุมของวิทยาศาสตร์กับศาสนาครับ โอ้โห คำถามนี้นะครับ อยู่กับมนุษย์เรามาเป็นพันๆปีแล้ว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยกับ 2 แนวคิดหลักๆ ที่พยายามจะตอบคำถามนี้ แล้วจะบอกว่าบทสรุปเนี้ยอาจจะทำให้หลายคนคาดไม่ถึงเลยก็ได้ครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่แนวคิดแรกกันก่อนเลย ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะคุ้นๆ หรือเคยได้ยินกันมาบ้างนะครับ นั่นก็คือข้อโต้แย้งเรื่องสาเหตุแรกครับ อ่ะ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นรอบตัวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะ เก้าอี้ หรือจะไปไกลถึงดวงดาวบนฟ้า ทุกอย่างมันมีที่มาที่ไป มีสาเหตุที่ทำให้มันเกิดขึ้นมาใช่ไหมครับคำถามก็คือ แล้วจักรวาลล่ะ แนวคิดนี้เลยบอกว่า จักรวาลเองก็ต้องมีผู้เริ่มต้นเหมือนกัน ที่เป็นคนจุดประกายให้ทุกอย่างมันเริ่มเคลื่อนไหวขึ้นมา ตรรกะของมันก็เลยจะตรงไปตรงมามากๆครับ คือ 1. ทุกอย่างมีสาเหตุ 2. จักรวาลก็เป็นอย่างหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้น 3. จักรวาลก็ต้องมีสาเหตุด้วย ซึ่งไอสาเหตุแรกสุดเนี่ยแหละครับ ที่มันไม่ได้ถูกสร้างจากอะไรมาก่อนอีกที หลาย ๆ ครั้งก็เลยถูกตีความว่าเป็นผู้สร้าง หรือพระเจ้านั่นเองครับ ทีนี้จุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ คือแนวคิดนี้เนี่ยมันดูจะไปในทางเดียวกับวิทยาศาสตร์อยู่นะ อย่างทฤษฎี Big Bang ที่บอกว่าจักรวาลมีจุดเริ่มต้น เปรี้ยงขึ้นมา แต่บทสรุปสุดท้ายของมันเนี่ยดันไปจบที่สิ่งที่มันอยู่นอกเหนือขอบเขตที่วิทยาศาสตร์จะเข้าไปพิสูจน์ได้ซะอย่างนั้น เอาล่ะครับ พักเรื่องสาเหตุแรกไว้ก่อน ทีนี้เราลองมาดูอีกมุมมองหนึ่งกันบ้าง ที่ต้องบอกว่ามันแตกต่างกันแบบคนละขั้วเลย แล้วก็อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองเวลาและจักรวาลไปเลยก็ได้นะครับ แนวคิดที่ทรงพลังมาก ๆ นี้เนี่ยมีรากฐานมาจากศาสนาฝั่งตะวันออกครับ หรือที่เราเรียกว่ากลุ่มศาสนาธรรมิก อย่างเช่น ฮินดู พุทธ แล้วก็เชน ซึ่งมุมมองของเขาเนี่ยจักรวาลมันไม่ใช่เส้นตรงที่มีจุดเริ่มต้น แล้วก็วิ่งไปหาจุดจบนะครับ แต่เขามองว่ามันเป็นเหมือนวัฏจักร เป็นวงกลมที่เกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมา ไม่มีวันสิ้นสุดครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในมุมมองแบบนี้มันจะไม่มีคำว่า ครั้งแรกหรือครั้งสุดท้ายของจักรวาลเลยครับ มันมีแค่การเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป แล้วก็เกิดใหม่ วนลูปไปเรื่อยๆ เป็นจังหวะของมันไปแบบนี้ ชั่วนิรันดร์ และที่มันน่าทึ่งมากๆก็คือ แนวคิดที่ดูเหมือนจะโบราณมากๆเนี่ยนะครับ มันดันไปคล้ายกับทฤษฎีฟิสิกส์ดาราศาสตร์สมัยใหม่บางทฤษฎีซะงั้น อย่างทฤษฎี Big Bounce ที่บอกว่าจริง ๆ แล้ว Big Bang ไม่ใช่จุดเริ่มต้นครั้งแรกนะ แต่เป็นแค่การเด้งกลับมาจากจักรวาลเก่าที่ยุบตัวลงไป หรืออีกทฤษฎีหนึ่งที่ชื่อว่า Oscillating Universe ที่บอกว่าจักรวาลมันขยายตัวแล้วก็หดตัว สลับกันไปเรื่อยๆ เป็นวัฏจักร เหมือนกันเลยครับ และที่สำคัญคือ ทั้งหมดเนี้ยมันอธิบายได้ด้วยกระบวนการทางธรรมชาติล้วนๆเลย ไม่ต้องมีผู้สร้างจากข้างนอกเข้ามาเกี่ยวข้องเลยสักนิดครับ โอเคครับ พอเราเข้าใจทั้งสองแนวคิดคร่าวๆ แล้วเนี่ย ตอนนี้แหละ เราลองเอามาวางเทียบกันแบบหมัดต่อหมัดเลยดีกว่า จะได้เห็นภาพชัดๆว่า แต่ละอันมันต่างกันยังไง อ่ะ ดูจากตารางนี้จะเห็นภาพเลยนะครับ คือฝั่งของสาเหตุแรกเนี่ย บทสรุปมันไปจบลงที่สิ่งเหนือธรรมชาติ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เข้าไปตรวจสอบไม่ได้ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งแนวคิดจักรวาลแบบวัฏจักรเนี่ย มันเหมือนเป็นการเสนอกรอบการทำงานขึ้นมาเลย ที่นักวิทยาศาสตร์สามารถเอาไปตั้งสมมุติฐาน แล้วก็หาทางพิสูจน์หรือตรวจสอบกันต่อไปได้ครับ และนี่ก็เลยนำมาสู่คำถามที่สำคัญที่สุดของการคุยกันในวันนี้เลยครับว่า แล้วถ้ามองในมุมของวิทยาศาสตร์จริง ๆ ล่ะ แนวคิดไหนกันแน่ที่มันดูสมเหตุสมผลแล้วก็เข้ากันได้มากกว่ากัน เอาละครับ และแล้วก็มาถึงช่วงบทสรุปกันแล้วนะครับ จากการวิเคราะห์ของแหล่งข้อมูลที่เรานำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้เนี่ย ต้องบอกว่ามันมีคำตอบที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับว่า แนวคิดไหนที่มันสอดคล้องกับวิธีคิดแบบวิทยาศาสตร์มากกว่ากัน และคำตอบก็คือ แนวคิดเรื่องจักรวาลที่เป็นวัฏจักรเนี่ยแหละครับ ที่มันสอดคล้องกับความรู้และวิธีการทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันมากกว่าทำไมล่ะ ก็เพราะว่ามันเปิดประตูให้เราตั้งคำถาม แล้วก็หาคำตอบกันต่อไปได้เรื่อย ๆ นั่นเองครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ ก็คือ แนวคิดแบบวัฏจักรเนี่ยมันเหมือนพูดภาษาเดียวกับวิทยาศาสตร์เลยครับ คือมันพูดถึงเรื่องกฎธรรมชาติ เรื่องของวัฏจักร หรือรูปแบบที่เราสามารถสังเกตและทดสอบได้ มันให้กรอบความคิดที่นักวิทยาศาสตร์เอาไปต่อยอดได้ แต่ในขณะที่แนวคิดสาเหตุแรกเนี่ย พอไปถึงจุดหนึ่งมันก็หยุดอยู่แค่ในโลกของปรัชญา ซึ่งเราเอาไปพิสูจน์ในห้องแลบไม่ได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ประเด็นสำคัญของเรื่องนี้จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ใช่การมาตัดสินว่า แนวคิดไหนจริงหรือไม่จริงนะครับ แต่เป็นการมองว่าแนวคิดไหนที่มันเข้ากันได้กับเครื่องมือที่เราใช้ทำความเข้าใจโลก ซึ่งก็คือวิทยาศาสตร์ได้ดีกว่ากัน แล้วมันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมากๆ ไว้ให้เราได้คิดกันต่อว่า ถ้าจักรวาลมันไม่มีจุดเริ่มต้น แล้วก็ไม่มีจุดสิ้นสุดจริง ๆ แล้วเรื่องราวของพวกเราของมนุษยชาติเนี่ย มันอยู่ตรงไหน บนวงล้อที่หมุนไปไม่สิ้นสุดนี้กันแน่